เฝ้าคือที่คอย อ้ายเคยให้สัญญาจะมาเกี่ยวข้าวกับน้องก่อนเดือนสิบสองรับรองคอยต้องมองตา เขาคงให้มีแฟนอยู่ห้อง ข้างทางซ้ายลมยืนคู่เคียงข้างแต่น้องคงยืนเดียวได้ข้างกายมีแค่บอกบางอยากรู้ใจคนเดียว เป็นยังบ่จัง ขอบคุณรางวัลน้ำใจค่ะ สัญญาอยู่หน้าปีนั้นสัญญาอยู่หน้าปีนั้นเข้าคุยกันอยู่ข้างโคกลอยอ้ายสาบานอ้ายผู้มาเจอจอยบนคอยเกิดน้ำพ่อแต่ดำหน้าแล้วเราสองแถวพายไก่ห่างบอกว่าไปหางานรับจ้างเสร็จแล้วสิหวนคืนก็มายืนต้องรอเที่ยวรอรอไอ้กลับทุ่งเที่ยวห้องไอ้ก็ยังบ่พอลงปีอยู่บ่ได้ ที่ปวดหอดคำคนลือต้องเที่ยวบาดมือเจ็บจนมีน้ำตา เขาบอกว่าอายอยู่ในเมืองหลวงเริงร่าลอยหน้าลอยตาผู้สาวเที่ยวบาร์ทุกที อายคงลืมที่น้องสัญญาเฝ้ารอทนรอสะอื้นต้องเกี่ยวเขารอรออายพาใจกลับคืนต้องเกี่ยวเขารอรออายพาใจกลับคืนถ้ามีคนอื่นช่วยส่งข่าวมา ให้รู้ตัว เขียนตัวไอ้นางค่อยปันจอเขียนตัวไอ้นางค่อยปันจอจะเฝ้ารอรออายมีตีอายคงทอดเที่ยวมานั่งทีอย่าเลี้ยวออกผู้บ่าวหลายต้องเกี่ยวเข้าไปนาตะไลออกตาคอยต้องหากับคนเขียนแหงต้องไปสีแสงใส่หล่อ ลืมหัวเขาดอ แล้วบ่ อาย
เอาล่ำพอเฮา ล่ำ อืม ไป
เอาบัดนี้ก้าวทั้งสองแขเท่าเอากันมาจนแก่ มีนาที่สองเท่าเฝ้าอยู่สวนใส่นวลนวลเอ้ย โอ้ย โอ้ยเดโอ้ยนอนอ
เท้า อันดังพวกพวกนี่แม่นเป็นน้ำเจ้าหรือเป็นน้ำไม่
ก้อนเมฆ
เตี้ย
ก้อนเมฆต่ำกัน
โอ้
อ้าวเท่าเอ้ย
จ้า เอาเบาขสิพรใส่
อ่ะเดี๋ยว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 
เต้นขึ้นมาสั่งมาแจ้งยามมือแรงสั่งมาคำเนาะเท่าเอ้ยเต้นหงเท่าไปเว้นขึ้นแดดสร้างมีแต่เนาะเท่าเอ้ย
เฮ้ย อ่ะเดี๋ยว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  เพิ่นมาเพิ่นมากินมาทาบน้ำพอ
แมวถึงกูว่าได้ตาย ปาด
เว้าบาปอีพ่อ
อายุวันโนสุขัง
น่า
พลัง
เอารับพรเด้อ
เอวังก็มีด้วยปักกาลสนี
เอาละ
สันตัวขันเห็นใบแดงนะให้พ่อนสามชั่วโมงกับบ่เศร้า
อืม อืม
บ่
โอ้ยใส่เป็นตักตาตาบ่เนาะยายอันกินก๋วยเตี๋ยวบ่เป็นบ่เนาะ
บ่ ว่าสะอ่อนเด้ใบแดงเลยนี่
อัน
สะอ่อนพวกเอามาให้มันนี่
ที่โอ้ย
แม่ แม่
จะได้มาผู้งามก็เลย
นี่แหละคันเห็นผู้สาวบ่ได้
เอาเจ้าเป็นยังสี่ล่ะเจ้านอกใจข่อยบ่
เอา
เออ
ที่ละ
อัน
บอมมันแนวแม่
พอ ลูกอยากได้ยินคำนี้ไหม
ว่า
อันเจ้าเล่าว่าโอแล้วนอกไหมก็คือมวนแท้
มาเลย
เอออันว่าหันไปเอาโอแล้วนอกไหมก็ได้
แน่
เออ
โอ้โอ้ย
เฮ้ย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 นี่ไหมขนาดโอแล้วนอกยังมวนเหรอ
โอ้โอ้ ขอขอถือฝน้
เต่าเอ ย
ไม่เป็นเลย
เอากันมาสี่สิบปีห้าสิบปีก้าบ่มีลูกเด้เต่า
อืม
บ่มีลูกมีเต่าเด้คุณแม่ขา
เออ
เออเฮ็ดทาได้ล่ะก็แล้วมันบ่เต่า
แม่คอยเป็นมันหรือแม่เจ้าเป็นมัน เฮ็ดกันเล่น เฮ็ดเล่นเพราะไม่แห้งเลย
ข่อยบ่เคยบอกอย่างเดียวข่อยนี่อยากหัวข่อย
วางเลยก่อน
เฮ็ดทาใดก็บ่มีลูก
อันท่าคอยถนัดมันกองก้นแน่
เด้
อุ้ย
ลูกก็ลูกลูกขอมาเลี้ยง
จ้ะ
อันบักอันนี้ว่ายากก็โมเดคุณแม่ขาได้มาแต่ใส่กว่าเท่าได้อยู่อันน้ำ
อันบางนี้เนี่ยมาจากป่าเรียบแมว
นั่น
มาคาบมาใช่ไหมเนี่ย
ห้องแมวแมวอยู่ที่แรกมาเป็นแมวมันบ่เดา
เออเสียงแง้วแง้วจะว่ามันแมว มาได้แท้เป็นคนไปเบิ่งนอนออกหลอก
อันนี้โลกกูกับขอมาเลี้ยงพี่น้องเอ้ยพ่อแม่มันบ่อยู่
อันนี้เด็ก
เออ
อันนี้น้องฮักแพงค่ะพ่อแม่มันไปกรุงเทพ
มองนี่แม่มันไปเป็นกะลี
อันนี้น้องเปียกนี่กับพ่อแม่มันไปกรุงเทพจ้ะนี่
อืม
เนี่ย
เออ
สมพรสมพรมันคือคนกรุงเทพ
บ่บ่บ่ไม่ยังข่อยก็เครียดคือเก่าล่ะ
ลูก ยัง
ผู้อื่นมันคว้ามาเลี้ยงมันข่อยเอามาแตะน้ำเลี้ยงแมวนี่แม่
เอา
เอา
บ่เลี้ยงเอาโลดมึงเอา
โอ้ยแม่บอกหยอกซื่อๆดอก
แม่
เอิ้นเอาข่อยทำแม่
ลูก มาแต่แม่ละ
เออ
ไปหาหัวต้นไม้ว่ะ
ลูกเอ้ย
หาหัวต้นไม้มันไว้
เป็นขี้ขามาใส่แม่อาคีมันก็ยากจังซี่ล่ะลูกล่ะลูกหูจักบ่ว่าต้นไม้ต้นไหลแม่อาคีใกล้สิตายหมดแล้วเด้อลูก
แล้วแม่ไอ้เงาะเราไปจอบเงียวใส่ตะต้นไม้
นั่น
อุ้ย
เจ้านี่ก็ใหญ่ย้อนกินข้าวเท่าย้อนเกิดเดซื่อๆเด้เท่าแหลม
ปุ๋ย ปุ๋ยมันคือกันกับขี้เกียจเอาปุ๋ยไปใส่
โอ้เจ้านี่เนาะ
ว่าไป
เอาจังซี่ซะลูก แยกย้ายกันไปหดน้ำต้นไม้ต้นไหลใส่ปุ๋ยบ่มเด้อหดเปียกๆเด้องอเด้อ
จ้ะคือตอนนี้เขาเป็นขี้ขามาใส่เพิ่นแม่นว่าแม่
จ้า
โอ้ เอาสิมุเจ้าสามคนนี่ขอไปข้างในไป เอออันบ่แม่นขอไปข้างในหรอกไปอันฮดฟังพุ่นไป ขอยสิหดฟังนี่กะอีพ่อกะอีแม่ไประวัง
ไปไปแยกย้ายกันเฮ็ดเวียกลูก
เออไปไปไป
คันบ่หดน้ำต้นไม้เพิ่นสิปาดคอ
ได้สุมหัวกันมันสิใหม่
เท่าแหลม
ไม่อย่างน้อยถอย
มานี่ เจ้าสังเกตอีหยังบ่
สังเกตยัง
เอาก็ยังว่าน้ำมันแดงจึงคือมันไหลท่วนขึ้นมาทางพี่เจ้าเบิ่งบ่เดี๋ยวนี้
เออ คอยกะว่าอายุแล้ว
หดเปียกบ่แม่
ซุมือคือจังไหลลงไปทางใต้
เปียกเปียกลูกเปียก
เมื่อนี้คือไหลขึ้นทางเหนือใช่ไหม
อ้าคือเป็นจังสี่เนาะมันเป็นตาเงียดอีหยังเนาะบัดนี้
หลังจากเจ้าแม่อัคคี จะสั่งให้ทหารเสนานำกุมารทั้งสี่ใส่ไหลอยลองน้ำเวลานั้นน้ำลองไต่ไหก็ลองลอยเหนือ สวนกระแสนาทีท่านหักต่างตาเหลือหล่น ไหกระวุ่นมากำเข้มสวนหิมทา อายการยาเท่าสิมาพ่อแน่มานอ
ตัวไผ่ตัวมันสละอีกหน่อย
เอา เท่าแหลม
เอาตัวล็อกเป็นยอดดีแล้ว
เอา โอ้ยข่อยพ่อไหกันยังมาเท่าแหลม
ฮะ
ข่อยพ่อไห
พ่อหี
ไอ้ แม่นหูเงือขี้ต้มเฮ็ด อุ้ย
หอสระไออ่านว่าไหแม่เฒ่า
นี่ ไหนี่เจ้าจะไปปริมาตรปนะ
ประมาท
ประมาทประมาทประมาท
เอออันเดียวกันนี่ล่ะ ไหนี่มันมีหลายลักษณะไห
ไหอย่างเนี้ยพอเฒ่า
ไหผีก็มี
เออ
ไหยังก็ไหขี่ก็มี
เท่าแหลม ปัญหาเป็นไหทองคำข่อยสิไปพิสูจน์เบิง
เออ
ข่อยเสียไปขายเจ้าอย่ามาขอเงินข่อยไปเล่นบังไฟเด้อเท่าแหลมข่อยสิไปเบิงเดี๋ยวนี้ล่ะไปเบิงลูกเงาะ
มือนี้ มือนี้เบิดสมบัติเกี่ยงมิลินเลยบ่เหลือจากเช้าเลยมือนี้บ่ได้ ได้บาทเงินนี่นี่
สะพ่อเป็นหนายากเนาะ
คือเป็นดินยุกยิกยุกยิกจังสี่เนาะบัดนี้
โอ้
ยังวะ
เปิดเบิงดูล่ะ
โอ้โอ้
แม่แม่
ว้าย เท่าแหลม
มา
เด็กน้อย มาแพงเปียก
เสียงของอย่าง
ยัง
เออเออ
กันมาละ อีน้อยๆนี่ใส่เกือบ